สเปนจูเนียร์ไม่ยอมน้อยหน้า แพลนป้องกันแชมป์กับ สอง ตัวเลือก โดยล่าสุดนั้นเออโรสเปนจูเนียร์ แชมป์โลกเวลเทอร์เวท สาม สถาบันหลัก คือ ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี เอ ในวัย สามสิบสอง ปี มีแพลนในการขึ้นชกกับ สอง ทางเลือกนั่นก็คือ ทางเลือกที่ หนึ่ง กับทางอีเมนตัน สตานิโอนิต แชมป์โลกปกติของ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นเวลเทอร์เวทในวัย ยี่สิบแปด ปีชาวลิทัวเนีย หรือทางเลือกที่ สอง มีกระแสข่าวออกมาว่าสเปนอาจจะตกลงป้องกันแชมป์กับทางคีธเทอร์แมน อดีตคู่ปรับเก่าของทางแมนนี่ปาเกียว และมีแว่วข่าวว่าสเปนอาจจะข้ามรุ่นไปชกในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์เลยก็ได้ ส่วนการรวบแชมป์กับทางเทอร์เลนคอฟอร์ดนั้น ทางคอฟอร์ดเองไม่รอสเปนแล้ว เขาชิ่งไปป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเวลเทอร์เวทกับทางเดวิด อาเวนิเซียน ผู้ท้าชิงอันดับที่ หก ของ ดับเบิลยู บี โอ ในวันที่ สิบ ธันวาคมที่สหรัฐอเมริกาแล้วนั่นเอง